ยำปลาคัง EP 6 ทีมขายมัญจาคีรีพาชิม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็พบกับพวกเราเช่นเคยนะคะโตโยต้ามัญจาคีรีนะคะ พร้อมชาวคณะวันนี้ปุ้ยสศิธรค่ะ
ผมโตโน่ธนโชคครับผม
น้องยาค่ะ
น้องเฟิร์นค่ะ
น้องบอยครับผม
และก็ผู้จัดการมานะสุดหล่อของเรานะคะ
ใช่แล้วครับผม
ค่ะ วันนี้พี่โตโน่ค่ะเรามาเยือนถึงถิ่นเลยค่ะทีนี้ถิ่นตรงไหนถิ่นอิ่มริมสระนะคะ
เส้นทางเข้ามานะครับผมก็คือแยกบ้าน
บ้านกอกค่ะ
บ้านกอก
เดี๋ยวเข้ามาในบ้านขามประมาณ 1 กิโลนะคะ ก็ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมเมนูเด็ดๆของทางร้านกันเลยจ้า
ไปเลยครับผมต้มเป็ดผัดเผ็ดปลาไหลต้มลาบปลาคังนะครับผัดเผ็ดกบ สุดยอดเลย
ทั้งไงทั้งยาวทั้งขาวทั้งขาว
ขนาดแม่ค้ากันยังแซ่บ
ใช่ครับใส่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะพามาบุกครัว ท้ายครัว
ของแม่เขียว
เอาไป
ประธาน
เอาไป
ร้านอาหารอิ่มริมสระ
ตอนนี้นะคะพวกเรานะคะก็มาเยือนถึงถิ่นแล้วถ้าไม่มาครัวก็บ่ได้
ใช่ครับ
เอา
เบิ่งแม่เขียวกันดีกว่าว่าแม่เขียวเห็นยังอยู่เนาะครับผมแต่มาเลยครับ
ร้านเปิดที่ไหนค่ะ
เปิดอยู่บ้านกอกข้างเขาวัดขามค่ะ
อ๋อทางเขาบันขามเนาะค่ะเขามาประมาณ1 กิโล
1 กิโลหรือ500 เมตร
700ค่ะ
700
ประมาณ700 เมตรนะคะร้านอิ่มริมสระของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเปิดบริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
โมงถึง
3 โมง9 โมงเช้าถึง1 ทุ่ม
ครับอีกอย่างหนึงก็คือ8:60นะครับถึง6:60นะครับผม
เป็นหมู่คณะคุณแม่รับสูงสุดถึงกี่คนคะโต๊ะที่หนึ่งอะค่ะ
สูงที่
รับวันนี้30 คน
30 คนนะคะ
ยอดเลยครับผมโอ้ขอบคุณมากครับ
ของขวัญให้
ถ้าใครไม่ได้มาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ก็ถึงว่ามาไม่ถึงนะครับท้ายสวนก่อนนะครับมีสวนให้ลูกค้ามาชมด้วยเนาะ
ไปหนึ่งทีไม่อยากจะได้ความรักดีๆยกไว้ทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า
อ้าวจะมาเฮ็ดอีหยังอยู่พี่
เอ้าบรรยากาศมันได้ไหมคะ
โอ้ยเนาะ
งาม
โอ้
อยากมาเห็นราคารถให้ลูกค้านี่
โอ้
ถึงใจไหมคะ
เอาอีหลี
ที่หนูทำใจให้กันถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกไว้ทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าก็บอกว่าพี่เป็นเส อเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าที่
เวลาเขาอยากได้อาหารให้เขา
อ๋อ
สินะ
ยำปลาคัง ผัดฉ่าทะเลรวม ผัดเผ็ดปลาไหล
ต้องเก็บความหล่อไว้ คือติเจตนาพอเนาะ แบบไปกันบ้างไง หอม นัว ปลาบ้าแซ่บ โอ้ยจะมีสเต็กเนาะ ได้เลย
นี่นะคะ พวกเราก็ต้องขอบคุณ ทางร้านนะคะ อิ่มริมสระมากๆเลยนะคะพี่โตโน่
ครับ
ที่เราได้ทานอาหารที่อร่อย
นะครับ
ได้ชมวิว ได้พักสมองในบรรยากาศที่แบบสบายๆนะคะ ก็
ขอฝากลูกค้านะครับที่จะมาเที่ยวตรงนี้นะครับ มีจุดเช็คอินนะครับ บรรยากาศ ดีมากมากเลยนะครับผม
ค่ะ ใจนะคะ อยากสั่งอาหารอยากชมบรรยากาศอย่างนี้ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับผมเบอร์นี้เลย
โทรอย่าลืมนะคะ โทรจองล่วงหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าทางร้านคิวแน่นมากนะคะ
ครับ
แล้วก็ฝากกดติดตามพวกเราในช่อง YouTube ด้วยนะคะ
กด Subscribe นะครับ
นี่ตัดตะไคร้เดี๋ยวว่าไปหนู
ได้
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
ตำบักหุ่งนั่นแหละ